สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็ มาสายดีกว่าไม่มานะคะ วันนี้มาสายเนาะ เนื่องจากว่าเตรียมตัวนานไปหน่อยเนาะ วันนี้มาในหัวข้อนะคะ 4 เทคนิคเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะ ใครที่กำลังต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ผลลัพธ์ในเรื่องใหม่นะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ทำไม่สำเร็จสักทีนะคะ ก็เข้ามาฟังกันได้เนาะ วันนี้คุณน้อยได้นำมาฝากนะคะ 4 เทคนิคเนาะ โอเคนะคะ ขออนุญาตเช็คเสียงตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์แนท อาจารย์เสียงหนูชัดไหมในหน้านี้หนูไม่ขึ้นอีกแล้ว โอเค ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ค่ะ เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวแชร์แป๊บนึง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เนาะมาวันนี้มาในหัวข้อ 4 เทคนิคเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะว่าบางทีเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ก็เปลี่ยนไม่ได้คนน้อยเป็นคนหนึ่งนะที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่เปลี่ยนไม่ได้สักที ชัดเจนแชร์ให้แล้วนะครับ ขอบคุณมากค่ะเนาะ เดี๋ยวจะเริ่มเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามาสายเนาะ เทคนิคที่1นะคะ เทคนิคที่1ก็คือให้รู้เนาะ คือก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบอื่นเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นคนนิสัยยังไง เราเป็นคนยังไง เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนอะ เราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นว่าคนน้อย สมมติว่าคนน้อยแบบ รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่แบบ ผัดวันประกันพรุ่งอะไรแบบนี้อะ จะเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรก็ไม่สุดอะไรเงี้ย พอรู้ตัวเองอ่ะ พอเรารู้ตัวเองแล้วว่าเราเป็นคนแบบนี้เราก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพราะว่าบางคนเขาไม่ยอมรับในตัวเอง อย่างเช่นว่าเป็นคนที่ใจร้อนใช่ไหม มีคนบอกว่านี่เธอเป็นคนใจร้อนนะ เขาจะไม่ยอมรับใช่ไหม ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนใจร้อน ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนขี้งอน ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่ขี้เกียจอะไรแบบเนี้ย คือ ไม่รู้ว่านิสัยตัวเองเป็นแบบไหนอะ ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงเป็นแบบอื่นนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีอ่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นคนแบบไหนเนาะ ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย เราต้องรู้นิสัยของตัวเองก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนักรินทร์นะคะ โบ๊ททักทายครับ อ๋อ คุณโบ๊ทเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเนาะ ก็ข้อหนึ่งนะคะ ก็คือรู้นะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ คือวันนี้ได้มีโอกาสไปนั่งฟังนะคะฟังของคุณขุนเขานะเขาพูดมาก็เลยแบบว่าน่าจะมีประโยชน์กับแฟนเพจนะก็เลยได้หยิบมาฝากกันนะคะ ข้อที่2ก็คือพอเรารู้แล้วว่าเราเป็นคนแบบไหนนะ ข้อที่2ก็คือรับคืออะไรคือให้ยอมรับว่าเราเป็นคนแบบนั้นถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนนิสัยแบบนั้นแต่เราไม่ยอมรับว่าเราเป็นคนนิสัยแบบนั้นอ่ะเราก็จะไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็จะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมคะคือพอเรารู้แล้วให้เรายอมรับนะว่าเราเป็นคนแบบไหนอย่างเช่นว่า บางทีเราเป็นคนใจร้อนใช่ไหมรู้แหละว่าเป็นคนใจร้อนแต่เราไม่ยอมรับว่าเราเป็นคนใจร้อนทั้งที่มีคนบอกเราอยู่ว่าเราเป็นคนใจร้อนนะอะไรเงี้ย ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็ต้องยอมรับตัวเองด้วยนะว่าตัวเองเป็นคนใจร้อนนะรู้แล้วก็ต้องรับด้วยนะคะถ้ารู้อย่างเดียวไม่รับมันก็ไม่ได้เนาะ โบ๊ทแชร์แล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ ถ้ารู้แล้วไม่ยอมรับมันก็ แบบ ทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้อะถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเรารับรู้แล้วเราก็ต้องยอมรับในตัวเราด้วยนะคะ อย่าหนีเนาะบางคนจะหนีนะคะจะหนีแบบ หนีนิสัยตัวเองอะเนาะเคยมีไหมคนที่หนีนิสัยตัวเองอะคือไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้จะหนี เรื่อยอะมันก็เลยไม่ทำให้ได้มันก็เลยทำให้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในตัวเองเนาะถ้าอยากเปลี่ยนแปลงในตัวเองก็ต้องรู้แล้วก็รับด้วยนะคะ ข้อที่3นะคะขอไปแบบเร็วๆนะข้อที่3ก็คือเรียนนะคะพอเรารู้แล้ว ยอมรับแล้วเราก็ต้องมีการเรียนรู้นะคะเรียนรู้ที่จะให้ตัวเอง เปลี่ยนแปลงพอเรารู้แล้วแหละ สมมุติว่าโค้ชน้อยนะอยากที่จะลดน้ำหนักนะโค้ชน้อยรู้แล้ว ยอมรับแล้วว่าเป็นคนน้ำหนักเกินเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ย โค้ชน้อยก็ต้องไปเรียนรู้แหละว่าจะต้องไปทำยังไงที่จะให้เราเนี่ย น้ำหนักลดลงก็ต้องมีการเรียนรู้นะคะเรียนรู้แม้กระทั่งใน YouTube ก็ได้นะคะแฟนเพจก็ได้หนังสือก็มีเนาะหรือเราไปสอบถามผู้รู้ก็ได้นะเรียนรู้ที่จะมาพัฒนาตัวเองเรียนรู้เพื่อที่จะให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงทั้งทีนะเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองเป็นคนที่ เวอร์ชั่นในดีเป็นคนที่มีอะไรนะเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงทั้งทีนะโค้ชน้อยขอเลยแหละขอให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเนาะก็พอเรารู้แล้วยอมรับแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่4นะคะข้อที่4ก็คือ เราต้องเริ่มเนาะ เริ่มคือ พอเรารู้แล้ว ยอมรับและเรียนรู้แล้วแต่เราไม่เริ่มสักที เป็นไงคะจบพอดีนะคะเริ่มไม่ใช่แค่เริ่มแค่วันนี้แล้วพรุ่งนี้หยุดนะคำว่าเริ่มก็คือต้องเริ่มทุกวัน อย่างเช่นว่าอยากที่จะเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์นะคะหรือว่า พี่ตั้มนั่นเองเนาะครูพี่ตั้มเนาะสวัสดีนะคะเนาะ พอเราเรียนรู้แล้วถ้าเราไม่เริ่มมันก็จบใช่ไหมคะและบางทีนะไม่ใช่ว่าการเริ่มนี่ไม่ใช่แค่เริ่มแค่ครั้งเดียวนะคะการเริ่มนี่มันคือการเริ่มตลอดเวลาตลอด ทุกวันเริ่มตลอดทุกวันเริ่ม ทุกอาทิตย์เริ่มทุกเดือนถ้าเราเริ่มแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็จบก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็เริ่มคำว่าเริ่มมันก็สำคัญนะแต่คำว่าทำต่อเนื่องมันก็สำคัญกว่าอีกเนาะมันเป็นการที่แบบ พอเราได้เริ่มต้นแล้วก็ทำบ่อยๆทำซ้ำๆเราจะเห็นผลลัพธ์ใหม่ๆที่เราทำอะไรซ้ำๆนั่นเองนะถ้าเราอยากที่จะเป็นคนแบบไหนเราก็ควรที่จะเริ่มเป็นคนแบบนั้นเลยนะถ้าเราเริ่มช้าเราก็พัฒนาตัวเองช้าเนาะอยากให้เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะก็เป็น4เทคนิคนะคะที่โค้ชน้อยนำมาแบ่งปันกันนะสำหรับใครอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีเนาะ เปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้นแต่ไม่สามารถทำได้ทั้งเรื่องลดน้ำหนักนะซึ่งแบบ ตัวเองเป็นนะทั้งเรื่องลดน้ำหนักทั้งเรื่องแบบอยากที่จะเป็น ยูทูบเบอร์นะคะคืออยากทำช่องอยากที่จะทำเพจแต่ไม่สามารถทำได้เกิดจากอะไรนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเรา ยังไม่รู้ว่าตัวเองเราก็ต้องแบบถามตัวเองบ่อยๆนะคะว่าเราอ่ะเป็นคนแบบไหนนะทำไมเราถึงทำไม่สำเร็จเราเป็นยังไงนะทำไมเราถึงไม่ไปไหนเนาะเราก็ต้องมาดูนะคะว่าเราเป็นคนยังไงพอเรารู้แหละแล้วแหละว่าเราฉันเป็นคนที่ เลื่อนบ่อยเป็นคนที่เลื่อนบ่อยเป็นคนที่ทำไม่ต่อเนื่องนี่เองพอเรารู้แล้วแล้วเราก็ยอมรับและว่าเราใช่เราเป็นคนแบบนี้เนาะเราก็ไปเรียนรู้นะคะว่าเราสามารถทำไงที่จะให้ตัวเองเติบโตได้พอเรารู้แล้วเราก็เริ่มต้นเนาะเริ่มต้นแล้วก็ต้องเริ่มเรื่อยๆนะคะเริ่มทำตลอดไป บ่อยนั่นเองเนาะมันก็จะนำพาสู่ผลลัพธ์ที่เราต้องการนะคะ ยิ่งเราทำบ่อยๆความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นเนาะ สวัสดีค่ะครูพี่เล็กนะคะก็ เป็น4เทคนิคนะคะที่โค้ชน้อยนำมาแบ่งปันกันในวันนี้เดี๋ยวสรุปให้เนาะเทคนิคที่1ก็คือให้รู้ตัวเองนะคะให้รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน อยากเป็นคนใจเย็น เราก็ต้องรู้ตัวเองแล้วแหละว่าเราเป็นคนที่ใจร้อนหรือเปล่าเนาะไม่ใช่มีคนมาบอกแต่เราก็ไม่ฟังนะคะ ข้อที่2ก็คือให้ยอมรับนะ พอรู้แล้วเราก็ต้องยอมรับตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนเนาะข้อที่3ก็คือเรียนรู้นะคะ ก็เรียนรู้นะคะว่า พอเรารู้แล้วว่าเราเป็นคนแบบนี้นะ ยอมรับแล้วแหละ เราก็ต้องไปเรียนรู้นะคะว่าสามารถที่จะแก้ไขได้ยังไงนะคะ พอเรียนรู้แล้วนะคะ ก็จะมาข้อที่4ก็คือเริ่มนะ เริ่มข้อนี้ก็ คิดว่ามันสำคัญมากๆนะคะ ถ้าเราไม่เริ่มเราก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ พอเริ่มแล้วไม่ใช่เริ่มแค่วันเดียว2วันจบนะ เราต้องเริ่มทุกๆวันนะคะ เราต้องนับหนึ่งให้กับตัวเองทุกๆวัน ก็เหมือนกับว่าเราแปรงฟันนั่นแหละ ถ้าเราแปรงครั้งเดียว แล้วเราจะสะอาดไปตลอดชีวิตมันก็ไม่ใช่ เราก็ต้องมีการแปรงใหม่อีกรอบทุกๆวันนะคะ มันก็ต้องมีการแปรงใหม่ทุกๆวัน ชีวิตเราก็เหมือนกัน ถ้าเราเริ่มต้นแค่ครั้งเดียว มันก็จบ นะ ดังนั้นเราต้องเริ่มต้นทุกๆวันเนาะ ก็เป็น4เทคนิคที่โค้ชน้อยนำมาแบ่งปันกันนะคะ สวัสดีค่ะครูพี่ก้อยนะคะ จบพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวไปย้อนหลังเอาเนาะ นะคะ ก็เป็น4เทคนิคที่นำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ว่าจะดูในคอมไม่ขึ้นนะคะ ขอบคุณอาจารย์เนทนะคะ ขอบคุณคุณโบ๊ทเนาะ ขอบคุณ พี่ตั้มนะคะ ขอบคุณครูพี่เล็กนะคะ ขอบคุณครูพี่ก้อยด้วยนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันเนาะโค้ชน้อยก็เดี๋ยวจะไปต่อที่พี่ยูนะคะ ต่อที่พี่ยู1ชั่วโมงเนาะ ใครว่างก็แวะทักทายกันได้นะคะ ไปพูดคุยกันในวันจันทร์วันนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกาย ดูแลสุขภาพใจให้ดีด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ รักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ